สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาหรือราศีมิถุนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะสู่ Channel Pink angel code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูนะคะ เป็นภาพรวมในเดือนตุลาคม ปี หกแปด มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นต้องย้ำก่อนนะว่า การทำนายคลิปนี้น่ะไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง รับฟังค่ะ รับชมเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะ สิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำนะคะ ถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ มีการอัปเดตคลิปเรื่อยๆ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่มาเจอปิงได้ก็คือช่องทาง TikTok นะคะ ชื่อ Pink angel code จะมีการไลฟ์นะคะ ดูดวงนะคะ ทุกวันนะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ ช่วงเวลาก็คือประมาณช่วงสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูดวงกันนะ ตั้งแต่ใบแรกเลย ปิ๊งมองว่าจริงๆแล้วในเรื่องของ energy แล้วก็ความรู้สึกเนี่ยไพ่ขึ้นมาใบแรกน่าสนใจมากนะคะ เพราะว่ามันจะหมายถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไม่รู้ว่าช่วงโค้งสุดท้ายของปีนะคะ หรือว่าแบบเดือนนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไร เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสำหรับชาวลัคนาหรือว่าราศีมิถุนเนี่ยไพ่มันบ่งบอกถึงในเรื่องของความเข้มแข็ง ในเรื่องของความเข้มแข็งในเรื่องของการจัดการทุกอย่างได้ คือเราอาจจะมีในเรื่องของช่วงเวลาอ่อนแอต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่อาจจะอารมณ์เนี่ยขึ้นลงง่าย บางครั้งก็เข้มแข็ง บางครั้งก็อ่อนแอ แต่เอาเป็นว่าในเดือนนี้เนี่ยสิ่งที่ไพ่ขยายขึ้นมาแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นและเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับตัวเราก็คือในเรื่องของความเข้มแข็ง มันมีความรู้สึกว่า ไม่กลัวอะไรแล้วอะแล้วก็มีในเรื่องของ energy ในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือว่าในสิ่งที่ตัวเองจะลงมือทำนะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยมันก็คือต้องมีในเรื่องของการระวังการที่บางทีเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราอาจจะต้องนึกถึงคนรอบข้างนิดนึง เพราะว่ามันขึ้นมาว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะดี แต่ว่าต้องมองถึงคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวด้วยว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่า ต้องพยายามที่จะสื่อสารแล้วก็พูดคุยกันเยอะๆนะคะ อันนี้มันคือตำแหน่งเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องเฝ้าระวังนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้ในเรื่องของตัวตำแหน่งที่บ้านเนี่ยมันก็มีผลนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของช่วงเวลานี้จังหวะนี้ ถ้าเกิดนะคะใครที่อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยอาจจะต้องมีการปรึกษาหารือกัน หรือว่าจะมีการพูดคุยกัน ในเรื่องของการวางแผนการใช้ชีวิตหรือว่าในเรื่องของการที่เราคิดจะทำอะไรร่วมกันอ่ะบางคนมีธุรกิจร่วมกัน บางคนมีในเรื่องของการทำอะไรร่วมกัน หรือยังไม่เคยทำเลยแต่ช่วงจังหวะนี้แหละมันอาจจะเป็นจังหวะดีที่จะได้ต่อยอดหรือการทำอะไรเพิ่มเติม ฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยมองว่าครอบครัวจะเป็นจุดเปลี่ยน ครอบครัวจะเป็นทั้งแรงสนับสนุน และครอบครัวจะเป็นกำลังสำคัญที่จะทำให้ชาวลัคนาหรือว่าราศีมิถุนเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ครอบครัวจะมีผลมากๆ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของตำแหน่งจิตใจของคุณ เวลาคุณทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย โดยปกติแล้วคุณจะไม่ได้เป็นคนที่นึกถึงตัวเองเป็นหลักแล้ว คุณจะนึกถึงคนอื่นนะคะ ฉะนั้น อ่า มันก็ขึ้นมาว่าสนับสนุนแปลว่าคุณน่ะไม่ได้สู้คนเดียวนะคะ คุณยังมีคนที่พร้อมที่จะ support ถึงแม้ในเรื่องของงานเนี่ยนะคะ มันอาจจะดูน่าเบื่อหรือมันจะหนักไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตำแหน่งงานเนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของปัญหาหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่ยังหาบทสรุปไม่ได้ เช่นบางคนน่ะงานมีปัญหาแบบเนี้ย แล้วเราพยายามแก้ไขก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะยุ่งนะ หรือว่ามันอาจจะแก้ไขไม่ได้ มันจะเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าจะเหนื่อยนิดนึงนะ สำหรับคนที่ทำงานที่จะต้องเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเจรจา คุณอาจจะเจอคนที่เรื่องมาก อาจจะเจอลูกค้าเรื่องเยอะอะไรแบบนี้ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับนะคะ ส่วนคนทำธุรกิจเนี่ยก็อย่าเพิ่งลงทุนอะไรเพิ่มเติม หรือว่าในเรื่องของการทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเรามีโอกาสที่จะเสียเปรียบมากกว่า ฉะนั้น สิ่งที่ไพ่ย้ำแล้วก็เตือนขึ้นมาในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องใจเย็นๆนิดนึง เพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของการลงทุนมีความเสี่ยง หรือการทำอะไรที่เกินตัวขึ้นไปเนี่ย บางคนอาจจะแบบโอ้โหช่วงนี้รู้สึกว่ากิจการของตัวเองดี หรืออาจจะมีในเรื่องของการทำอะไรที่มันเกินกำลัง ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นจุดด้อยที่ทำให้เราเกิดปัญหา นอกเหนือจากนี้ตำแหน่งนี้ยังบ่งบอกว่าให้ระวังในเรื่องของบุตรหลานหรือคนที่อายุน้อยกว่ารวมถึงสัตว์เลี้ยงอาจจะเจ็บป่วยได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ ขึ้นมาเงินเนี่ยหาได้ไหม หาได้ แต่มีเก็บไหมเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าใบนี้มันคือ The Fool อ่ะ มันคืออิสระในเรื่องของการใช้จ่ายก็ต้องระมัดระวังนะ เพราะไพ่บอกมาแล้วเตือนมาแล้วว่าเราอะเก็บเงินไม่ค่อยดี เก็บเงินไม่ค่อยได้นะคะ แปลว่าถ้าเกิดจะเก็บจริงๆเนี่ยคงจะต้องหาวิธีการที่แบบมันดีหรือว่าเป็นในเรื่องของการฟิกไปเลยว่าเฮ้ยฉันจะเก็บเท่านี้เอาแบบเก็บแล้วลืมไปเลยว่าเก็บอะไรแบบนี้นะมันถึงจะดีนะคะ แต่มองว่าในเรื่องของการเงินยังพอหมุนได้สบายๆนะคะ แล้วก็ความโชคดีนะสำหรับคนที่อยากจะหางานใหม่เปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอ่าจะได้งานที่ตรงใจไหมได้แน่นอน จะได้งานที่ตรงใจจะได้โอกาสใหม่ๆจะได้ในเรื่องของการ support สนับสนุนจากคนรอบข้างด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ดีค่ะ ส่วนนะในเรื่องของเพื่อนมองว่าจะมีมิตรภาพใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆหรือว่าคนที่เขาพร้อมที่จะ support เราคนคนนั้นอาจจะรู้จักจากคุณไม่ได้ไม่ได้นานเท่าไหร่นักอะแต่เหมือนกับว่าคุณสัมผัสได้ในเรื่องของความจริงใจแล้วก็การที่อยากจะ support สนับสนุนคุณนะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกับผู้ใหญ่ ถ้าเกิดเป็นตำแหน่งคนที่อายุเท่ากันอายุน้อยเนี่ยส่งเสริมคุณ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าหรือว่าห่างจากคุณเยอะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะการขัดแย้งมันเหมือนกับเขาพยายามที่จะควบคุมอ่ะอาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการทะเลาะจะต้องหลีกเลี่ยงคนที่มีลักษณะอย่างที่ไพ่บอกก็คือเป็นผู้หญิง มีอำนาจมากกว่า มีอายุมากกว่าแบบนี้ หรือมีตำแหน่งมากกว่าคุณ คุณมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะขัดแย้งกับเขา ฉะนั้นไพ่มันขึ้นมาอยู่แล้วว่าคุณสู้ไม่ได้อะ ก็ต้องยอมก็ต้องนิ่งไปก่อนนะถ้าเกิดสู้ไปมันก็ดูแบบไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะถ้าเกิดเป็นความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยปิ๊งมองว่ามันมั่นคงแล้วก็ดีมากขึ้น ถ้าเกิดบางคนที่คบกันมาสักระยะหนึ่งอาจจะมีการคุยในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันหรือว่าในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมาย ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจนะส่วนคนที่อยู่ในสถานะ แอบชอบหรือว่าคุยกับใครอยู่อะไรแบบนี้มันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะส่วนนะคะในเรื่องของสุขภาพสุขภาพจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ อาการเกี่ยวกับระบบน้ำระบบเลือดนะคะหรือว่าในเรื่องของร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ อ่าบางคนที่มีปัญหาในเรื่องของแบบน้ำเหลืองไม่ดีอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังมีโอกาสที่จะมีปัญหาแบบนั้นเพิ่มเติมนะคะก็ต้องหมั่นตรวจเช็คสุขภาพนิดนึงแต่มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่คุณควบคุมแล้วก็ดูแลได้อยู่แล้วนะคะอันนี้ไม่ต้องกังวลอะไรการเดินทางไกลต้องระมัดระวังในเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุนะไพ่ขึ้นมาถ้าเกิดเป็นการเดินทางใกล้ไม่มีปัญหาถ้าเกิดการเดินทางไกลต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางที่จะส่งผลเสียอย่างเช่นบางทีคุณอาจจะขับรถอย่างเงี้ยเดินทางไกลๆช่วงเวลากลางคืนแบบนี้แล้วมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นอันนี้ก็คือไพ่ขึ้นมาเตือนเนาะระมัดระวังกันไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่ง เพิ่มเติมขอดูนิดนึงนะขอเป็นการทำบุญนิดนึงอ่ะทำบุญนะถ้าเกิดทำบุญเนี่ยทำบุญอะไรก็ได้แต่ว่าถามว่าเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคนชรานะคะหรือว่าคนสูงอายุแบบนี้อันนี้ทำได้เลยบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำบุญตามมูลนิธิต่างๆก็ลุยได้เลยนะคะส่วนตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะคุยกันก็คือตำแหน่งโชคลาภโชคลาภมีไหมอะมองว่าเกณฑ์ห้าสิบ ห้าสิบโชคลาภจะมาจากไหนโชคลาภจะมาจากที่อยู่อาศัยค่ะนะคะอ่าเลขที่บ้านเลขเท่าไหร่ลุยเลยนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมองเป็นทะเบียนรถก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยมันจะหมายถึงรถคันเก่าอ่าคุณอาจจะใช้คันนี้มานานแล้วหรือว่าอาจจะเป็นคันที่คุณอาจจะไม่ได้ครอบครองแล้วขายไปแล้วแบบนี้ก็ลองดูแล้วกันเพราะว่าขึ้นมาว่าของเก่าของแก่อดีตอะไรเนี่ยจะเป็นสื่อนำโชคให้กับเรานะคะส่วนนะคะในเรื่องของไพ่เลขนำโชคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่เลขนำโชคจะให้เลขอะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอสับขอเลือกนิดนึงอ่ะสามใบนะคะมาดูซิ สามใบนี้จะเป็นเลขไหนนะคะ เจ็ดค่ะ เก้าค่ะและสุดท้ายคือสามค่ะอ่ะสื่อนำโชคเลขนำโชคนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงจังหวะนี้คือเจ็ดเก้าสามค่ะนะก็ขอให้ สำเร็จรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยและขอให้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะใครฟังแล้วถูกอกถูกใจยังไงอย่าลืมกดติดตามกันไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ